แมลงทอด เสื้อผ้า โอ้ย มีหมดเลย ไวน์ แม่น โอ้ ไข่ <laughs> ครับ ชมดูก่อนครับ โอ้ ส้มป่ะ เดี๋ยวมา นี่ ตอนนี้เรามาเที่ยวขุนน้ำนางนอนนะครับ เสื้อผ้าสงกรานต์ก็ขายนะครับ อ๋อ ที่จอดรถมี ยอด ไป พาทุกคนไปเที่ยวกัน ไปป่ะ นี่ ดนตรีนะฮะ ยินดียิ่งแล้วนะฮะ แขกแก้วมาเยือนนะฮะ ขุนน้ำนางนอนแม่สายนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอยู่นะครับ นี่ กลุ่มผู้สูงอายุนะ ห้าตำบลนะ ในอำเภอแม่สายนะครับ ฮักฮีตตวยนะ ฮอยล้านนาครับผม ม่วน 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 ฮักฮีตตวยล้านนา โอ้ ต้นไม้ใหญ่มากครับท่านผู้ชม โคตรใหญ่นะฮะ ยอดเลย โอ้โห ใหญ่นะผม ดูเอาทุกคนนะ ดูไหม ดูเอา ดู ใหญ่มาก ต้นไม้ วันนี้พามาเที่ยวกันนะฮะ พาทุกคนมาเที่ยวด้วยนะฮะ อุทยานแห่งชาติขุนน้ำนางนอน อ๋อ ห้ามทุกอย่าง ติดป้ายไว้แล้ว ห้ามรถเข้านะฮะ ไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาตินะ ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะ ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับผม ไป เราไปเที่ยวกัน เที่ยวกัน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขุนน้ำนางนอนนะครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน แม่สายนะครับ โอ้ สุดยอด มีชาวต่างชาติมาเที่ยวด้วย ป้อไป หรือจะเดินสะพานก่อนบ่ เดินสะ
ถ้ำหลวงไม่รู้เหรอ
ถ้ำหลวงไม่มีตรงนี้นะ ถ้ำหลวงต้องอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวป้า เดี๋ยวพักไปนู่น ไปอีก ให้เราไปดู เดี๋ยวค่อยมา เอาไปทางนี้ก่อนเนาะ นี่ เส้นทางศึกษานะ ธรรมชาติป่าพรุนะ ปูดอกข้อแดงนะ นี่ <laughs> ยอดเลย อ๋อ ธรรมชาติดี เย็นดี ไปป่ะ วันนี้พาพ่อมาเที่ยวขุนน้ำนางนอนแม่สายนะครับ ปล่อยธรรมชาติหรือเปล่า อุทยาน นี่ แล้วก็ต้นนี้เนาะ ตายยังหนีตัดอ่ะ โอ้ สุดยอด สวยงาม ก็ดีเนาะป้อหน่อยเนาะ ธรรมชาติดีน่ะ โอ้ กล้วย กล้วยป่า ยอด โอ้ ธรรมชาติดีมากเลย ต้นไม้ใหญ่ฮะ โอ้ สมพงษ์ ต้นสมพงษ์ โอ้ เด่นภูพรนะ สุดยอดเลย ใหญ่มากนะ ดู โอ้ สูงอลังการ ต้นใหญ่มาก โอ้ ปอกมาต้นนั่นเนาะ งามขนาดเนาะ โอ้ ต้นไม้ใหญ่ฮะ ท่านผู้ชม ระวังพื้นลื่นนะฮะ แต่ถ้าตั้งแต่เดือนกุมภาหรือเปล่าครับ กุมภา มีนา เมษา อาจจะไม่ลื่นนะฮะทุกคน เพราะว่าฝนไม่ตกเนาะ ถ้าช่วง 7 กรกฎาอะไรประมาณนี้ อาจจะลื่นนะฮะ ฝนตก โอ้ ธรรมชาติมากครับทุกคน นี่ก็จะมีมานั่งชมวิวกันนะ โอ้ อันนี้ดีหมีว่ะ ดีหมี ต้นดีหมี โอ้ ดีหมี จะมีนั่งมาชมวิวกันนะ ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ โอ้ น้ำ ดู น้ำใสเนาะ
น้ำใสเนี่ย มันคุยมันนี่
โอ้ นี่เครืออย่างเนาะ เครือเขาหรือเปล่า ธรรมชาติมากนะทุกคน ยอด ธรรมชาติจริงๆ จอด ป้อถ่ายรูปเปล่า ถ่ายเถอะ มา โอเค ถามพ่อว่าถ่ายรูปไหม ไม่ถ่ายแล้ว โอ้ ต้นหนาม นี่ต้นอะไรเนาะ นี่ดูก่อน โอ้ รากอะไร รากแก้วต้นแก่ โอ้
โอ้ นี่มันป่านี่เนาะ
รากแก้วต้นแก่ โอ้
โอ้ ปลาตัว
โอ้ โอ้ย ปลา
ปลาอยู่นี่
สุดยอดเลย ตาเสือนะทุกคน ต้นตาเสือ ปลาธรรมชาติทุกคน อันนี้รากขาว ต้นรากขาว โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ปลาทุกคน ปลา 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 เราจอมเบ็ดกันไหมฮะ จอมเบ็ดกันไหมทุกคน โอ้ ไม่ดี ไม่ดี อุทยานแห่งชาติฮะ รากขาวอีกแล้ว นี่รากขาว โอ้ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติจริงๆ นี่ก็จะมานั่งชิวๆนะฮะ วันอาทิตย์นะฮะ วันนี้น่าจะเป็นวันอาทิตย์ 24 นะฮะ เดือนกุมภา เฮ้ย เดือนมกรา กุมภา มีนานะฮะ เดือนมีนา 2567 โอ้ ไม้เด่นริมน้ำ โอ้ ยอดเยี่ยมนะ
อันนี้เป็นต้น ยางเอิน
ยางเอิน
ต้นยางเอิน ยางเอิน
สุดยอด ระวังลื่นนะฮะ โอ้โห ธรรมชาติดีเนาะป้อเนาะ อันนี้เตยหอมอ่ะ เอาเตยหนามอ่ะ อ๋อ เตยหนาม โอ้ เตย ใบเตย อ๋อ ใบเตยหนามเนาะ ยอด โอ้ นี่ก็คนมาเที่ยวกันนะ ยอด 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 ส่วนใหญ่ก็จะมีคนต่างชาติมาเที่ยวกัน เป็นเมียนมานะ พม่านะ
ต้องได้กลับมาเลย
สุดยอด อันนี้อะไร ไผ่ ไม้เบิกนำ โอ้ ยอด โอ้ เสียงนกเสียงอะไร ธรรมชาตินะฮะ ท่านผู้ชม มาเที่ยวกันได้นะครับ แม่สายนะครับผม ยอด ต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นจัง โอ้ น้ำธรรมชาติ นี่เราก็ซื้อวิตามินเติมพลังไปด้วยฮะทุกคน โอ้ โอ้ ธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติ ปลา โอ้ อ๋อ มาทะลุที่นี่เลยเนาะ เอ๊ะ ว่างๆ มาเที่ยวชมวิวไอ้นี่ม่วน ใครว่าเนาะ เพื่อความปลอดภัยสะพานรับน้ำหนักได้ไม่เกิน 15 คน โอ้ อันนี้อะไร ปอ ตองสาด ฮะ อ๋อ ตองสาด เดี๋ยวนะคน อ๋อ ตองสาดอ่ะ สุดยอดคน โอ้ ต้นไม้ใหญ่ โอ้โห นี่เรามาถึงแล้ว น้ำมรกตนะฮะทุกคน นู่นน่ะ พ่อเดินไปนู่นน่ะ โอ้ ธรรมชาติดีมากเลย สุดยอด เมื่อก่อนนะฮะ 5 ปีที่แล้วหรือเปล่าฮะทุกคน ก่อน 5 ปีที่แล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยวและมาเที่ยวกันเยอะมาก เล่นสงกรานต์นี่นะ เยอะมากนะฮะทุกคน จุดตรงนี้นะ เราก็เติมพลังนะ วิตามินซีนะฮะ ใครอย่าไปลืมไปอุดหนุนนะฮะ ทุกสาขาเซเว่น ไม่ว่าร้านค้าอะไรนะ นี่ผมกินประจำนะ โอ้ มีบอน บอนด้วย สีน้ำตาล โอ้โห ธรรมชาติจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลย ตอนนี้ประกาศห้ามลงเล่นน้ำนะ น้ำจะลึกมากนะครับท่านผู้ชม โอ้ เป็นธรรมชาติไปแล้ว โอ้ บอน สวยหน่อ บอนนี่หน่อ
บอนลำก็เป็น เป็นออกมาเป็นลำแล้วเนาะ ครับ ถ้าอันนั้นก็สงกรานต์มัน
ยอด ผูกไว้จึงดี เรือ เอาน้ำเข้านี่ โอ้ เรือใหญ่ ห้ามเข้า โอ้ เสียงนก อ๋อ ถ้ำทรายทอง อันนี้แผนที่ นั่นน่ะ โอ้โห ปลาฮะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะ อ๋อ โอ้ ธรรมชาติจริงๆ
ประมาณเนาะ อย่างนี้เนาะ
โอ้ โอ้ ปลาฮะ นี่ โอ้ ใหญ่มากเลย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ว้าว ตอนนี้เวลาเป็น 12 โมง 39 นาทีนะ
ที่ถ้ำหลวงคนนักเลยเนาะ
คนนักอะ บ่อนี่หยัง อ๋อ บ่อบาดาล อ๋อ บ่อบาดาล อ๋อ นู่นไง อันนี้เติมคืนชีพ อ๋อ ป้าย อ๋อ สมัยก่อน อ๋อ นี่ใหญ่นี่เนี่ย
ขุนน้ำนางนอน อยู่ทางน้ำอู ประมาณ 2 กิโลเมตร ก็ตรงนี้กันเนาะ กิโลเมตรนี่
เนี่ย อุทยาน อ๋อ สมัยก่อน
โอ้ มาจากเนี่ย
โอ้โห ไม้ใหญ่
ไม่ดู
โอ้ ไม้เดื่อใหญ่ขนาดป้อเนาะ โอ้โห ดู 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 สุดยอด อ๋อ มีร้านค้าขายให้ ห้องน้ำ โอ้ กาแฟ มีกาแฟด้วยทุกคน ที่นั่งชิมก็มี ที่นั่งกินตรงนี้ สบาย กาแฟสดนะ กาแฟสด ห้องน้ำ ห้องน้ำชายหญิง ป้อไปเข้าเลย นี่ ม่วน ม่วน <laughs> กลับนะครับ ตอนนี้ก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะ ตอนนี้เรามาจะเป็นขุนน้ำนางนอนนะครับ ถ้ำหลวงนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ไปนะฮะ ไปเลยนะฮะ ไปเที่ยวถ้ำหลวงนะ คึกคักนะฮะ ว้าว มีเล่นน้ำ ตรงนี้มีเล่นน้ำด้วยนะ โอ้ เขาให้เล่นอยู่นะฮะทุกคน ว้าว เล่นน้ำเนาะ ดี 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 ไปปะ ยอด ครับ ชมวิวก่อนครับ โอ้ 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 สุดยอดเลย แวะชิมไวน์ฟรี